ค่ะ
เขาชื่อแอปว่าคุ้มครองเด็กนะครับเป็นช่องทางให้ทุกคนเนี่ยนะฮะสามารถแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเด็กเด็กที่ตกเป็นเหยื่อ แจ้งเข้าไปในแอปนี้ได้แอปนี้มีความพิเศษอย่างไรนะครับไปติดตามเรื่องนี้นะครับกับคุณสิริพรกิจประกอบครับ
ภาพของเด็กและเยาวชนที่ถูกคุกคามทางเพศ ถูกทำลายร่างกายและจิตใจ ยังคงเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ข้อมูลจากกรมกิจการเด็กและเยาวชนชี้ชัด แต่ละปีมีเด็กที่ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงไม่ต่ำกว่า 2,000 ราย ขณะที่ข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระบุว่าช่วงหลังมานี้มีการส่งต่อภาพลามกอนาจารของเด็กในสื่อโซเชียลปีละเป็นล้านเคส กรมกิจการเด็กและเยาวชนจึงเพิ่มช่องทางใหม่ ให้ทุกคนเข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายช่วยกันแจ้งเหตุ ผ่านแอปพลิเคชันคุ้มครองเด็ก เพื่อให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ดาวน์โหลดและติดตั้งลงบนโทรศัพท์มือถือ ได้ทั้งในระบบ Android และ iOS จุดเด่นของแอปนี้สามารถระบุพื้นที่เกิดเหตุ ภาพถ่ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่งต่อมายังเจ้าหน้าที่ได้โดยตรง อีกทั้งยังสามารถติดตามความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือของหน่วยงานได้ด้วย โดยข้อมูลจะถูกส่งต่อไปยังระบบการจัดการรายกรณี ซึ่งมีบ้านพักเด็กและครอบครัวในทุกจังหวัด รวมถึงสถานรองรับเด็กอีก 30 แห่งของกรมกิจการเด็กและเยาวชน คอยให้การช่วยเหลือ
นั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยเมื่อได้รับแจ้งจะสามารถที่จะลงไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที มีความชัดเจนแน่นอนกับสถานที่ที่เกิดเหตุ ซึ่งจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลามันเกิดเหตุขึ้น ปัญหาคือบางทีเราจะหาสถานที่ไม่เจอนะคะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการเดินทางที่จะไปยังสถานที่นั้นๆ บางครั้งมันทำให้เกิดความล่าช้าในความช่วยเหลือ แต่เมื่อมีการปักหมุดได้อย่างแม่นยำแล้ว ก็จะทำให้เจ้าหน้าที่เข้าถึงพื้นที่เข้าถึงเด็กและเยาวชนได้อย่างรวดเร็วขึ้น
นอกจากแอปพลิเคชันคุ้มครองเด็กจะช่วยให้เจ้าหน้าที่และทีมสหวิชาชีพเข้าถึงที่เกิดเหตุ เข้าถึงตัวเด็กและเยาวชนได้อย่างทันการแล้ว ยังสามารถเป็นฐานข้อมูลใช้วิเคราะห์พื้นที่เสี่ยง สร้างระบบป้องกันดูแลเด็กในเชิงรุกได้อีกด้วย
มองในแง่การใช้แอปพลิเคชันเนี่ยพี่ว่าเราคิดว่ามันเปิดช่องให้คนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นเพราะถ้าเกิดว่าเราใช้ยุคเก่าประเภทว่าให้ยกโทรศัพท์แล้วคอยตอบทีละข้อเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เรียบเรียงหรือการตอบคำถามนั้นเนี่ยอาจจะไม่นำไปสู่การให้ความช่วยเหลือแต่การใช้แอปพลิเคชันเนี่ยมันเปิดช่องตรงกับจริตของคนในยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนแจ้งเหตุแล้วเนี่ยเรารู้ว่าตัวเองสามารถติดตามได้ด้วยว่ากรณีที่เขาห่วงใยเนี่ยได้รับความช่วยเหลือไปถึงขนาดไหนแล้วเนี่ยคิดว่าคนจะมีส่วนร่วมในการแจ้งเหตุมากยิ่งขึ้น
ปัจจุบันมีผู้ปรารถนาดีแจ้งเหตุผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ แต่การแจ้งเหตุในที่สาธารณะแบบนี้ก็มีผลกระทบเกิดขึ้นตามมามากมาย ฉะนั้นหากต้องการให้เด็กได้รับความช่วยเหลืออย่างถูกวิธี ก็ควรแจ้งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงซ้ำซ้อนเข้าไปอีก จากบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง สิริพร กิจประกอบ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน